บ่มีปันใดบ่มื้อนี่ มาหักหน่อไม้ซอดหม่องเก่าบ่มีปันใดมื้อ มาเอาดุหลายเลยบ่มี หาได้นอนน่ะเด้หาได้โอ้สามนอเออ สี่นอพุ่น มาก็มานำ มีอยู่นี่เด้ นี่เด้หลายอยู่ นองามๆแกงหน่อไม้ซอดน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเบิดฝนแล้วก็สิเบิดหน่อไม้กินแล้ว ภาพบรรยากาศ เขากำลังตั้งท้อง เอ้าเสียงไก่กะขันพ่อไก่ มาชมบรรยากาศตามท้องทุ่งนานะจ๊ะช่วงบ่ายๆวิวก็จะสวย อันนี้คือที่นาของ เราเอง แล้วก็จะมีการเลี้ยงไอมีสระเลี้ยงปลา บ่อนี้ก็จะเป็นปลาดุก ปลานิลแล้วก็หอยขมหอยเชอรี่ มาทางนี้ก็จะเป็นสวนยางพาราแล้วก็จะ สระตัวนี้ก็กว้างประมาณหนึ่งไร่ลึกประมาณสามเมตร ตัวนี้จะเป็นปลารวม ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์เทศ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ